เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ วันศุกร์จะเห็นว่าดัชนีปิดบวกได้นะคะ แต่ว่าเรายังมองว่าแค่เป็นการทรงตัวนะคะ ยังไม่ถือเป็นจุดฟื้นตัวนะคะ เพราะว่าราคา high ของวันจนถึงราคาปิดเนี่ยยังติดอยู่ที่แนวต้านบริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ นะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จุดนะคะ แล้วก็ผ่านขึ้นไปได้ ถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยยังต้องเจอกับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยปรับตัวลงจาก หนึ่งสองเก้าศูนย์ เหลือแค่ หนึ่งสองแปดเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีแนวโน้ม ถึงขึ้นต่อก็ยังให้ว่าน่าขายอยู่นะคะ เพราะว่าลักษณะการแกว่งตัวก็ยังแกว่งเป็นกรอบ downtrend อยู่นะคะ ก็คิดว่าจะยังไม่เกิดสัญญาณซื้อที่ชัดเจนใดๆจนกว่าดัชนีเนี่ยจะทะลุกรอบแนวต้านด้านบนที่ หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นไปได้นะคะ ส่วนแนวรับวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม กับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัวโรบินสันนะคะ ตัวนี้จะเห็นขึ้นมา สองสาม วันแล้วนะคะ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยยังสามารถ ขยับขึ้นปิดที่ราคา high ของวันได้ด้วยนะคะ ก็ผ่านแนวต้านช่วงสั้นที่เป็น flat top บริเวณ หกสิบสองบาทห้าสิบ ขึ้นมาได้ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่หนาแน่นนะคะ แล้วก็ได้สัญญาณจาก indicator ช่วยหนุนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ปรับขึ้นต่อไปยังแนวต้านบริเวณ หกสิบห้าบาทห้าสิบ นะคะ สำหรับวันนี้แนวรับของโรบินสันจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หกสิบ ค่ะ ถัดมาเป็น ที พี ไอ โพลีนนะคะ ตัวนี้หลังจากที่ราคาปรับตัวลงแรงเมื่อกลางเดือนที่ผ่าน เมื่อกลางเดือนนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีลักษณะของการสร้างฐานได้แล้วนะคะ แล้วก็ดูไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้อีก เพราะว่าเครื่องมือระยะสั้นเนี่ยเริ่มชะลอการปรับตัวลงนะคะ แถวๆนี้ก็ถือว่าราคาน่าจะเหมาะสมสำหรับการซื้อดัก rebound นะคะ โพลีนเนี่ยแนวรับจะอยู่แถวๆ สิบสี่บาทหกสิบ นะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ ต้านเนี่ยต้านแรกจะอยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบ แล้วก็ต้านถัดไปก็คือ สิบหกบาทสี่สิบ cut loss ที่ สิบสี่สี่สิบ ค่ะ ถัดมาเป็นตัว True นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังแกว่งอยู่ในกรอบ downtrend นะคะ แต่ก็มีลักษณะของการ rebound สั้นๆ ที่น่าจะได้ทดสอบกรอบแนวต้านตาม trend line บริเวณ ห้าบาทห้าสตางค์ได้นะคะ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าจุดต่ำสุดเนี่ยเริ่มชะลอชะลอตัวนะคะ ยกขึ้นมานิดนึง ก็คิดว่า ถ้าหากว่าทะลุ ห้าบาทห้าสตางค์ได้ก็มีโอกาสที่จะกลับสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น อี อี นะคะ ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างทรงตัวนะคะ แล้วก็มีการยก low ขึ้นมาได้ตลอดนะคะ มี อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันเป็นฐานรองรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็วันศุกร์จะเห็นว่าแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะคะ น่าจะสามารถพยุงราคาให้ขึ้นทดสอบ หนึ่ง บาทได้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ แปดสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ